สวัสดีครับ ผมอั๋นจากร้าน Lanna denim เชียงใหม่นะครับ วันนี้มารีวิวกางเกงตัว Surpass 20 ออนซ์ครับ Samurai Japan ตัวที่ใส่ตัวนี้ L32 กระบอกตรงนะ ตัวนี้พ่อค้าใส่ 32 กระบอกตรงนะครับ ตัวที่รีวิวอยู่ตัวนี้ เนี่ยครับ นะครับผ้าญี่ปุ่นครับผ้าสลาฟครับตัวนี้ 20 ออนซ์นะครับ ใส่สบายอยู่นะครับ ป้ายหนังแท้ครับ หนังวัวฟอกฝาด ป้ายตัวนี้ปั๊มสีลงไปนะฮะ Surpass ครับ Samurai Japan ครับ 20 ออนซ์ครับ ป้ายจะหนาอยู่ที่ 2 มิลสอดเข็มขัดด้านหลังหูเข็มขัดครับเป็นงานโชว์ริมอยู่ข้างหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นงานริม copper หรือว่าริมแดงริมทองแดงนะ ด้านหลังใช้เป็นงานหูเข็มขัดคู่ครับ งานเย็บครับทางแบรนด์ก็เย็บเดินด้ายทั้งหมด 3 เส้นนะฮะเส้นกลางเดินด้ายสีแดงครับย้ำกระเป๋า เอกลักษณ์ครับโลโก้ทางแบรนด์ครับปักด้วยด้ายสีแดงครับ Samurai Japan แท็กป้ายแบรนด์ครับนะฮะ Surpass อยู่ด้านล่างผ้าสลาฟครับตัวนี้สี deep blue สวยๆเลยครับนะฮะเป็นงานผ้าหนึ่งตัวที่สวยครับสลาฟเยอะมาก ผ้าจะมีความหนานะฮะอยู่ที่ 20 ออนซ์ครับแต่ว่าจะได้ความนุ่มไม่ลงแป้งเยอะ feel จะมีแบบใส่สบายหน่อยครับนะฮะตัวนี้กระบอกเล็กกระบอกตรงผลิตเอว28 ถึง 38 เลยนะครับ28 ถึง 38 สินค้าครบพร้อมจัดส่งนะฮะ กระเป๋าเล็กครับเป็นงานโชว์ริมครับรีเวทเป็นงานทองเหลืองปั๊มแบรนด์ครับปักนะฮะโลโก้ทางแบรนด์ครับปักได้สีแดงครับกระดุมก็ใช้เป็นงานทองเหลืองครับแบบนี้เลยสวยๆนะครับตรงปก 100%สั่งซื้อจากทางร้านไปไม่ตรงปกไม่เหมือนตัวที่รีวิวนะฮะลูกค้าตีคืนสินค้าได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวทางร้านรับประกันสินค้าให้ทุกรุ่นเลยนะครับตัวนี้ครับ งานเย็บครับจะเดินลูกโซ่3เส้นใหญ่ๆแบบนี้ครับผ้าแซมด้านหลังตรงนี้ครับเป็นงานผ้าคอตตอนสีดำสกรีนนะฮะดาบซามูไร นะครับ Surpass ครับผ้าญี่ปุ่น 20 ออนซ์ นะครับงานโค้งด้านข้างสวยๆเลยครับแน่นๆแบบนี้ด้านหน้าครับมา ด้านหน้ากระเป๋าครับผ้าคอตตอนสีดำเป็นงานสกรีนครับ Surpass ครับ Samurai Japan 20 ออนซ์ สาบกระดุมงานโค้งสวยๆนะฮะ แบบนี้ถ้ามันหลุดออกมาลูกค้าคืนสินค้าได้เลยนะมันต้องเนียนตาแบบนี้นะครับเป๊กบุตรใช้เป็นงานทองแดงครับ นะฮะสินค้าต้องตรงปก 100% สั่งซื้อไปใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้เป็นเรื่องปกตินะครับ เวลาลองอย่าไปนั่งเท่านั้นครับ มีปัญหาอะไรทักมาและตัวนี้ครับเป็นงานริม copper หรือว่าริมทองแดงครับสวยๆครับเย็บลูกโซ่เนี่ยฮะ ตรงปกเลยนะ สินค้ารับประกันทุกรุ่นครับงานเย็บขาด้านในงานโค้งสวยๆแน่นๆเลยครับ นะฮะ และรุ่นนี้ครับมีแพ็กเกจไปด้วยครับจะมี กระเป๋ายีนและก็กล่องเป็น box set ของทางแบรนด์ไปด้วยเลยนะครับไปด้วยกันแบบนี้เลยนะครับต้องได้เป็นเซต สั่งซื้อวันนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันในไลฟ์ครับตอนเย็นเจอกันในไลฟ์โอเคนะครับ เย็นนี้เจอกันครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านครับสวัสดีครับ